เอ A R K K และ Battle Highflow Innocent เอ หนองจอกประเทศไทยไม่ว่าใครก็ได้ถ้าเกิดมึงหลุดมาเป็นที่สีแดงอะโดนกูแทงง่ายๆและถ้ามึงคิดจะเล่นพวกกูหนองจอกบอกเลยไม่พ่ายสุดเขตชายแดนบางกอกพวกกูยังไงก็ได้เว้ย
เอ้ตอนกูฟิปคำมึงแค่คิดตามตอนกูคิดลามมึงก็คิดตังนี่แหละพิษคำไม่ใช่พิษควันพวกมึงคิดเริ่มกันสักนิดยังแรปมึงยังไม่กระเตื้องไปเก็บให้เรียบไอสัตว์มันคนละเรื่องอย่าเอามาเทียบกู innocent กูมากับ
เอ้ยเอ้ย
Highflow วันนี้มา bad ไอสัตว์ไม่ได้มาไฮโชว์
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
I will grind and then climb to the top กูมีเป้าหมายพุ่งเข้าไปตรง spot เรื่องราวหลายๆทิ้งเอาไว้ตรงนั้นก่อนไม่ต้องการเราพักผ่อนไฟไล่มีอะไรจะบอก
ว่าพี่จะบอกว่าพี่ถอยไม่ไหวจะแข่งและ battle จะกลับไปทำจีหอยและเอาเต่างอยไปแข่งใน cypher
เศร้าแล้วแต่แต่เราค่อยอายมึงจะทำไมพวกกูแม่งช้ำไร้ภายสามสิบสองสิบหกคนใครกระดาษมึงไปซ้อมกันให้ตายเพราะพวกกูมันไม่ง่าย
เพราะพวกกูไม่ตกแต่รอบแรกแต่ถ้าชนะไม่มีส่วนแบ่งจบงานนี้คงโดนลงแขกที่กูไร้พ่ายเพราะกูไม่เคยแข่ง
แล้วไง กูไม่เคยแข่งวัดก็ได้บัตรหรือสนับหรือส้นตีนถ้าจะให้ดีวัดระดับที่มึงมีเอามาโคตรกันสักทีพวกดีกีไม่มีแก่น
มึงไม่ต้องมากระแดะตอนดีกูเริ่มจะจริงจังลงแข่งกูก็ชนะและเพลงใหม่กูจะทำให้พวกมึงฟัง
ไม่เอารางวัลกูมาแข่งกันเอามันเอามันขัดฝอยมึงไม่ถึงหมอยขัดฟันมาขัดหน้ามึงดัดสันดานการกระทำเหมือนกูกูเอกราชให้หมู่บ้านบาลาจัน
บาละจันมึงเดี๋ยวมันก็แตกมึงไม่ต้องแรปเดี๋ยวกูก็แบกมึงมากระจอกมึงไม่ต้องแทรกมึงมีดีแต่ลอกกูไปคุยแจก
ไอสัตว์ไม่ต้องคงไม่ต้องแข่งกูมีแต่หมัดผมจะยัดให้มึงแดกมึงควรสกัดเสือมาขัดกูสะกอดฟังสนะไอกระจอกกลับไปนอนนะไอสัตว์
เอามึงจะทำไหมก็กูอยากจะแข่งอยู่เงียบไปเดี๋ยวกูตีหน้าแตกมึงจะเอาไหมควยกูมีเป็นแท่งขี้เกียจแรปและเลิกจบแยก
ติวโดไอสัตว์
กูยังทำต่อไม่ใครจะบอกว่าบ้าบอมึงก็ลองมาด่าต่อหน้าอ่ะถ้าใจมึงกล้าพอไม่ใช่เอาแต่แพร่มแล้วไปสะบดใส่หน้าจอชื่อกูนะเลียวโฟกูกูไม่สนใจว่าใครจะโชว์โง่เพราะกูไม่สนใจการลาของฮีโร่และไม่สนใจว่ามึงจะโชว์เท่าไหร่แต่ถ้ามึงเจอกับกูกูไม่คิดว่ามึงไม่เท่าไหร่ไม่ควรจะยืนอยู่บนเวทีเพราะว่ามึงไม่ควรมึงมันกระจอกเกินไปยังห่างไกลคนต่อไปเชิญ
คุยอะไร มึงห้าวมากหรือไง พ่อมึงเกิดในซ่องสวนมะนาวหรือไงถึงทำให้ลูกเกิดมาเปรี้ยว แม่มึงก็น่ารักดีไม่น่าทำลูกเกิดมาหน้าหี หน้าหีไม่พอยังแรปไม่เป็นยังโฟไม่เป็นเลยคำสัมผัสมึงก็ใช้ไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง เพลงของมึงก็ไม่มีใครฟัง แม่งก็ไม่สัมผัสไอ้เหี้ยแล้วกูจะบอกให้กูแรปมาตั้งแต่คำว่าอายุสิบแปด สิบเจ็ดกูแรปได้หมดกูเจอทุกคนกูไม่สนว่าใครจะว่ากูบ้ากูคงทำต่อกูมาไกลขนาดนี้กูจะเอาจนกว่ากูจะมีชื่อเสียงกูจะไปกับพี่กูกูจะทำยังไงก็ได้ให้พวกมึงยอมรับกูว่ากูเป็นแรปเปอร์ที่ดีเดี๋ยวกูชนได้ทุกตัว
Yeah.
Single boy motherfucker.
Dash T
หลีกทางไปนี่มันทางของกูหลีกทางไปนี่มันทางของกูหลีกทางไปนี่มันทางของกูไม่มีหรอกมิตรภาพกูให้แต่ fuck you มันถึงเวลาที่เด็กอย่างกูต้องโชว์ของพวกมึงชอบโชว์หนึ่งแต่เดี๋ยวพวกกูจะโชว์สอง skill ที่พวกมึงใช้กูว่าดูแล้วไม่มีสมองเนี่ยมึงได้เห็นกูสองคนโชว์พวกมึงต้องมีสยองแรปเปอร์มันเกลื่อนเมืองกูมองดูแล้วไม่แตกต่างเดี๋ยวมึงได้เห็นกูโชว์พวกกูรับรองความแปลกใหม่กูจะขึ้นไปด่ามึงจะด่าจนแสบไข่ชนะได้ตังค์สามพันเขา เค เอฟ ซี ไปแดกไก่มึงไอ้เหี้ย
รุ่นเก่ามึงอย่ามาทำพลางขนาดเบิร์นชาว่าเต่ากากเองอย่าทำอ้างอยากจะว่ากูเด็กก็เชิญสุดท้ายก็มาเป็นทางให้กูเหยียบและเดิน จะพูดจะด่าจะว่าไม่กูอย่างนู้นอย่างนี้ก็เชิญไม่สนทุกคำที่พูดที่ฟังไม่ดังที่แม่งไม่เพลินจะให้กูฟิกกูโฟชดิสก่อนคิดจะดินมึงยับเยินมึงเป็นแค่ไฟกำลังจะมอดจะสู้อะไรกับครบ
เพลิงสิบสี่กุมภาเขาหาคนมากุมมือ
สิบหกกุมภาเขาหาคนมากลุ่มใหม่
เวทีแรกของกูแล้วมึงก็ทำไม
เดี๋ยวสิบหกกุมภา
มึงได้รู้กูเป็นใครไอ้สัตว์
เอีย
โดนกูคิวแน่แม่
ตายแน่
ARK Rap Battle
Volume one Duo Battle
Lucius
Lil Jay motherfucker
มหานคร มึงคิดว่ามึงเป็นใครจะเสือกมาไฟกับกูไอสัตว์มึงมันกระจอกมึงควรจะกลับเข้ารูเทพไม่เทพมึงน่าจะรู้มันก็คงต้องเป็นกู ในที่คิดว่าเจ๋งเองกลับบ้านไปถามพ่อมึงดูอย่ามาเห่าพวกกูกับมึงมันคนละชั้นกันแค่คิดอยากจะชนะกูชาตินี้คงไม่มีวันมึงระดับเด็กอนุบาลที่ทำได้ก็แค่ฝันฟักมึงไอ้ละอ่อนจะถอนตัวก็ยังทัน หดหุยในกระดองมองดูแล้วคิดว่าเทพมึงมันได้แต่เห่าหรือจะเอากระจระเข้มึงทำได้แค่นี้และสิ่งจะโชว์เทพทุกสิ่งที่มึงทำอยู่กูมองดูและสมเพชว่ะ
บอกกันพูดมากพูดที่อะไรกันวะบอกจะเป็นแชมป์พงเพอกันทุกวันเฮ้ยฝอยกันบ่อยๆระวังหมอยจะติดฟันที่กูมันลง
อ้าว มันจะติดฟัน
battle มากูมันล่ากันรางวัลถ้ามาเอาประสบการณ์กูแนะนำกลับบ้านไปกูไม่ได้มาเพื่อแพ้เพราะบ้านกูอยู่ไกลไม่มีใครลิขิตกูเลยขอทำตามใจถ้าวันนั้นที่กูแพ้กูไม่เคยจะเสียใจเลย
มาดิมาดิมาดิวะ
กูไม่เหมือนพวกมึงที่นั่งดูอยู่หน้าจอรีบๆลุกขึ้นมาทำถ้าเกิดว่ามึงมีค่าพอถ้าเป็นกูจะคว้าไว้เพราะว่าโอกาสไม่เคยจะรอเลย
ไม่ดิไม่ดิไม่เลยวะ
ไม่มีใครมาสอนแต่ว่ากูยังแรปเป็นและแรปกูโคตรแรงแต่เหมือนกับแม็กราเรนกูจะชนมึงกระจุยให้กลายเป็นฝุ่น พี เอ็ม เลยสัตว์ อย่า
คุย
อย่า มหานคร
เอ้ เอ้ โย อ่ะ เอ เค เอ Future Narcotic โย อ่ะ โอเค พวกกูมันโคตรมา พวกมึงเป็นความน้ำตาและมึงต้องแพ้ไป อ้าว พวกมึงมันโคตรเลยนำยาและถ้อยทุกวาจาของมึงมันอ่อนไปนะ ถ้ามาเจอกับกูมันก็เหมือนทางตันมันคงจะไม่มีวัน พวกมึงคงจะเจ็บยิ่งกว่าโดนมีดฟันไม่ได้ก่อใครดังเดี๋ยวมึงโดนตีนยันแล้วก็หยิบปืนมายิงมึงดังปั้ง พวกกูมาแบบประเทศสัตว์คุยกันด้วยลาไม่ใช่หมัด อย่ามาทำเก่งอย่าได้ดับ แม่มึงโทรมาให้รีบกลับ ยืนอยู่นิ่งๆอย่าได้หลับ พวกกูคิดคิดกูยืมมึงจิตจิตแดกเหล้าไปดิดดิดเจอกับมึงกูบอกเลยว่าจิบจิบเอ้ย
กูมาสองพร้อมปล่อยของกันเต็มที่พวกมึงอยากลองของเดี๋ยวกูสนองทำเอาเบ้าหน้าไม่เข้าที่ ระวังจะหน้าช้าเอ้ยเพราะลามกูเข้าตาเห็นโชว์กันจังไอสัตว์อยากลองก็เข้ามาไม่ต้องพูดไม่ต้องพามโฟมยังกระจอกไม่ต้องพูดให้มันมากกูจะก้าวไปข้างหน้าไม่เส้นทางมันจะยากต่อให้ล้มสักกี่ครั้งกูจะทำมันให้ได้ถึงจะรู้ไม่ง่ายกูจะทำไม่ว่าอะไรกูจะทำมึงลองจำมึงลองจำแก๊งกู D A R K มึงลองจำมา fucker
D A R K มึงลองจำมา
ทำไมชอบโอ้อวดว่าลามของมึงมันดีจัง กูเห็น skill ของมึงไปได้แค่ไม้ทองคำ กูมาเจอกับมึงเหมือนกูมานั่งเคี้ยวขนม skill กูระดับพารากอนส่วนมึงมันแค่คลองถม กูมาแบบสุดจัดและกูไม่มีข้อแม้ ถ้าคิดจะล้มกูคงไม่มีวันอย่างแน่แท้
มันไม่ง่ายแน่ มึงต้องพ่ายแน่ เจอกูกับเพื่อนตัวมึงไม่รอดแน่ อย่ามาตอแยและกูไม่แคร์ด้วย พวกนอกคอกเดี๋ยวกูเล่นให้ด้วย เรื่องมึงกล้วยๆส่วนมึงมันมวยวัด เข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวกูจะลองงัด เอาพวกกูสองคนเข้ารอบดิ ถ้าอยากฟังชัดชัด
ให้มึงมองก็จะรอมึงก็จอไม่มิดแล้วก็ปองแล้วก็ดองมันจะทองแล้วก็ดอถ้ามึงบอลให้มึงไต่มึงตองไม่มีออมไม่มีนอนกูจะพรจะสาปัจจกรถ้ามึงให้เป็นตอน เดี๋ยวกูคืนเป็นตันมึงมันแค่สำรองพอมึงมันยังคงไม่สำคัญพวกกูยังยันแล้วก็มันให้มึงฟังกันประจำก่อนจะรันอยู่ทุกวันพวกมึงตามแต่กูนำถึงไม่ดังกูจะทำให้มึงเชื่อไม่มีวันที่จะเลื่อนเหมือนเศษฝุ่นที่มันเปื้อนไม่มีล้อไม่มีเอื้อนนอกเกมคือมิแต่จู่ในเกมไม่มีพ้องไม่มีเพื่อนไอ้เหี้ย
แรปกับมึงเหมือนเด็กน้อยที่ยังไม่เปิดตาและอย่ามาทำเป็นเก่งถ้ามึงยังไม่เคยฟังแรปมาอย่าอย่ามาทำเป็นโชว์แสลงสลับกูจัดเต็มสดับสเก็บสเลดทำเป็นสเลดมาทำเป็นเขตกูไม่สนว่ามึงจะยังไงอย่ามาทำเป็นย้อนเก็บกูทำเป็นย้อนเป็ดกูทำให้เบ็ดเสร็จกูทำมึงเบ็ดเจ็บอ่ะพวกมึงไปเจ็บทำมึงไปเสร็จยอ ทำมึงแค่เป็นเศษมองสเลดขากทุยไม่ต้องมาทำลองหุยหุยทำให้มึงเจ็บลองหุยอุยและก็ต่อไปอย่ามาวุยวุยอย่าอย่าทำเป็นโวย อย่าเดี๋ยวโดนขโมย อย่าใจที่จมจริงใจจริงที่กูวนแล้วจะเจอกับกับกูกูจะเอามึงไปโบย ย่า